ยำมาม่าแซ่บๆกันจ้า
Uh, you go wrong. Time goes by and I can't control.
สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาพ้อก้อยละจ้ามื้อนี้ก้อยไปเฮ็ดงานมื้อแรก กลับมาบ้านหิวข้าว หิวทั้งเมื่อยทั้งหิวจ้ามากินนั่นยำมาม่านำกันจ้ายำแบบง่ายๆผักกะ มีแต่ สลัด แม่ก็หิวลูกก็หิว ป้อนข้าวกันไปนำ อาหารนั่นซีรีแลกสำเร็จรูปจ้ะ มียำมาม่ายำมาม่าก็เป็นแคบหมูกากหมูเนาะจ้ะ คนน้อยก็หิวข้าว <laughs> แม่ก็หิวข้าว มากินยำมาม่านำกันนะจ้ะ ไปกับพ่อพากันออกไปย่างข้างนอกมื้อนี้ก็เมื่อยก็บ่ออกไป ได้ยินเสียงมาแล้วพากันอยู่ ในสวน แม่จะกินข้าวลูกก็อยากกิน ไม่ได้กินอยู่ เดี๋ยว ใส่ส้อมก่อนจ้ะ ห้าได้ป้อนเขาลูกเดี๋ยวเขาจะแสบ <laughs> หิวข้าว หิวข้าวแห้งเมื่อยค่ะจ้ะ ไม่ได้เฮ็ดอันงานปีหนึ่งเนาะ ไม่ได้เฮ็ดงานปีหนึ่งกลับไปเฮ็ด โอ้ปวดหลัง ยืนเมิดมือ ปวดหลังคัก ว่าแล้วมาใส่มือ <laughs> ปวดหัวพร้อมจ้ะ เสียงดังเนาะ อืม ลูกก็หิว <laughs> เหรอ Speak แฟนเอิญ <laughs> เพื่อนถามถามมาว่าเฮ็ดหยัง เปิดหน้าต่างจ้ะเลยได้ยิน อืม มากินยำมาม่านำกันนะจ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคน หิว จะกินทั้งสองมื้อไงเพราะนั่น <laughs> ลูกก็กิน มันน่ะ หัวล้าน นี่ช่วงหัวล้านจ้ะเพราะว่า ไปเฮ็ดงานรวบผมขึ้นหมดเนาะ ว่ามันต้องใส่หมวก Ja. Øjeblik. Hvor er det henne? Ja, det er nu. <laughs> โอ้ยบักลาหิว ฮะ Ti i fem. จ้ามากินนำกันนะจ้ากินต้มยำมาม่า หิว
Nikolaj, hold op. Ja.
ว่าจะได้กินเส้นอื่นมาแล้วจ้ะเส้นมาม่า ผมแห้งหน่อยรวบผมขึ้นให้เห็นแต่หนังหัวจ้ะ <laughs> ผู้ให้ หิว อืม อืม มันก็ห่อข้าวทอดไข่ไปเฮ็ดงานจ้ะ กินง่ายๆว่า บุดาพากินข้าวมีแค่ยี่สิบนาทีเนาะ กินไปพร้อม มีแห้งจึงมากินอยู่บ้านเนี่ย ใครอยู่เฮ็ดงานมื้อเดียว มื้ออื่นก็เสาร์อาทิตย์แล้วจ้ะ มันหน่อยมันนั่งออกกล้องน้ำมัน หาหยังลูก เอาหยัง แม่ก็หิว ลูกเห็น กินมาม่าน้ำก่อนเลยจ้ะทุกคน <laughs> เมื่อวานปวดหัวค่ะได้กินเผ็ดจังหน่อยในไข้แน่มีแห้งเหรอจ้ะ ปวดหัวคักเลยมั้ยเนี่ย อืม อืม แม่งลูก เอา เอา อืม เอาลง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  เสียงคนอ้ายบอกน้ำพลอยในสวน เอา อืม อืม กินทั้งเผ็ดอ่ะ ปากกว้างก็หลุดมาแล้ว หิวแห้ง อืม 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 จ้าเด้อ <coughs> หัวจุกแม่ตำ อ้าว ดึงหัวแม่ ขี้ดื้อ อืม แนวพอกแนว อืม แนวพอกหน้า ซื้อมาทุกเมื่อวานมาจะเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดอ่ะ <laughs> บำรุงหน้า หน้าไปเกินอายุละ สลัดแก้ว มักกินสลัดแก้วจ้ะ อย่างอื่นบ่มัก หอมเอาใส่ก็บ่กิน <laughs> เมื่อยจักสิเฮ็ดข้าวแลงหยังให้พ่อกับลูกเขากิน อืม มื้ออื่นก็ก็จะค่อยๆทยอยไป หาเพื่อนๆนะจ้า ช่วงนี้ถ้าทานเนี่ยก็ขอโทษด้วยจ้ะ ยุ่งทั้งงาน <laughs> งาน จ้าก็ก็กินนั่นอิ่มแล้วนะจ้าก็ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนำเลยจ้าขอบคุณจ้า บ๊ายบาย